สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็มาดูเจ้าช้างไวไฟครับสายลุยครับวันนี้โอ้โหเกี่ยวข้าวจะสวยครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวหกหนึ่งครับผม นี่ครับคนขับเกี่ยวดีเกี่ยวเด่นไปเลยครับโอ้โหสวยงามตามต้องเรื่องเลยครับ วันนี้นะครับคนขับใจเย็นมากเลยครับ ท้องฟ้าก็เป็นใจครับโอ้โห นี่เลยครับนี่เลยโอ้โหมีเสียงถอยหลังด้วยนะครับ รถใหม่ไฟแรงครับผม อ่านี่ครับมาดู วิธีเกี่ยวข้าวของเจ้าช้างครับ นี่เลยนะครับถอยหลังครับเข้ามุมนะครับเพราะว่าสุดหน้างานแล้วนะครับ ไม่มีอะไรที่จะทำไม่ได้ครับผมโอ้โหรถกำลังสวยๆงามๆมาเลยครับออกมาใหม่ครับผมวันนี้ รับงานครับผม ออกมาใหม่วันนี้นะครับ รับงานเจ้าแรกเลยครับ สวยงามเลยครับผม อ่านี่ครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับกลไกการทำงานของเครื่องมันนะครับมีไฮดรอลิกแล้วก็ มีท่อปล่อยตรงนี้นะครับโอ้โห นี่ครับมีที่บังด้วยครับ ฝนไม่ต้องกลัวครับ กลัวแต่ไม่ตกเท่านั้นนะครับ นี่เลยครับเจ้าช้างไฟไฟครับออกไอพ่นออกด้านหลังแจ๋วๆเลยครับ นี่ครับมาดูปากเกี่ยวครับ นี่ครับโอ้โหปากเกี่ยวสวยๆเลยครับ ใกล้ๆเลยครับสวยงามครับผม ดีเกี่ยวนะครับ อ่านี่เลยครับนี่เลยโอ้โห บวกดีครับผม รถใหม่ ยังแจวครับ คนขับก็ใจเย็นครับไม่รีบไม่ร้อน ถือว่าผ่านเลยครับผมคนนี้ นี่เลยนี่เลยนี่เลยยาวๆไปเลยครับ ส่วนหัวงานแล้วครับ นี่เลยนี่เลยโอ้โหไปต่อครับข้ามคันนาต่อครับ ไม่รอช้าแล้วครับ ข้ามคันนา เกี่ยวยาวๆเลยครับ โอเคครับสุดยอดเลยครับผม ยาวไปยาวไปครับ โอเคครับหมุนตัวครับหมุนตัวโอ้โห ยาวๆครับ ท้องฟ้ากำลังเป็นใจ ให้กับชาวไร่ชาวนาครับวันนี้ ยาวไปยาวไปครับ อันนี้ครับฝั่งแล้วนะครับมาดูกลไกทางนี้ของ เจ้าช้างครับโอ้โห นี่เลยนี่เลย รถใหม่ ออกใหม่เลยครับ รับงาน เจ้าแรกครับผม ยอดเลยครับเจ้าของบอกว่าโอ้โห ขอให้ปังๆรวยไปเลยครับช่วงนี้รับงานยาวๆเลยครับ นี่เลยครับนี่เลยยาวๆเลยครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วย